สั้นทันโลก เรามารู้จักสำนักพิมพ์ลูกองุ่นซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ย่อยของสำนักพิมพ์ groove กัน มีกิฟต์ติดผมขาย อันนี้น่ารัก มีทั้งเป็ด คาปิบาร่า น่ารักน่ารัก ราคา 15 บาท อันนี้อะไรครับเนี่ย
สังฆทานค่ะ
กิฟต์ติดผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เดินมากเลยกิฟต์ติดผมสังฆทานโอ้โห
ทานค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำหนังสือใหม่ด้วย บุพเพอารวาส
เวสันนิวาส
อ๋อ อันนี้เขาเรียกอะไร เรียกตามเพื่อนเฉยๆ บุพเพอารวาสผมลิขิตจริงๆมันบุพเพสันนิวาสจ้ะแต่ว่าหลายคนเขาจะเรียกบุพเพอารวาสอันนี้แนะนำเลยที่ภูมิใจนำเสนอทายาทอสูรเจ้าคือทายาทคนต่อไป ซึ่งใหม่ดาวิกากำลังจะเล่นเป็นคุณยายวรนาถ
อันนี้รู้ไหมคะ
ในปีหน้า อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นหนังสือคุณหมอแต่งนักเขียนหน้าใหม่ค่ะ นักเขียนอยู่นี่สัมภาษณ์ได้นะคะ
อันนี้เป็นหนังสือคุณหมอของคุณหมอพงศกรหรือหมอโอ๊ตนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่คุณหมอพงศกรค่ะ
อ๋อหมอเชิงดอย
ใช่หมอ
จำผิดขออภัยด้วยนะครับ
สัมภาษณ์ได้นะคะ
มันไม่
เรื่องนี้ค่ะแนะนำสนุกมากเลย
สับ อันนี้เสน่ห์ปลาย
เสน่ห์ไปจักวากกับเรื่องนี้
จกกวัก เจ้ากรรมใน
ของกิ่งสาม
เวลเจ้ากรรมในเวลคัมโอ้โห
Welcome
สุดยอดแต่ละชื่อ ความอันนี้คือมหกรรมมนุษย์ของศรีตลาสตสุวรรณน่าจะเป็นนักเขียนจากโครงการอ่านเอา333มหอนี้ผีรักนะครับ
ทองสาหอน
แล้วก็หลงรวมนักเขียนน่าจะรวมกับพงศกร
ถ้าเรื่องนี้ค่ะได้รางวัลเยอะมากปีที่แล้ว
แกนไม้หอม
ใช่ค่ะ
12 ของอาจารย์กิ่งฉัตร
ใช่
ครับ
หมูกระทะด้วย
หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง เสียดายเล่มนี้น่าจะทำเป็นซีรีส์นะ แต่เสียดายแล้วก็อีกอันหนึ่งคือน่าจะทำซีรีส์เจ้ากรรมในเวลคัมด้วย แต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกดูละครทีวีเขาจะดูละครในมือถือกันเยอะมาก แล้วก็ละครตามช่องของเคเบิลทีวีด้วย แต่ไม่น่าจะเรียกเคเบิลทีวีได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามของสำนักพิมพ์ลูกองุ่นครับ ให้ดูของสวยๆงามๆจบครับ